เจริญพรพี่ตรง พี่ยงคุณนัทเนาะ ยินดีเจอกันครับ เดี๋ยวว่าพากันก่อนว่าจะได้อ่าน เนื้อหาของมงคลสูตรต่อไปนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพะกนะมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เจริญพร แชร์ โอเค พี่ตรงจะอ่านหรือเปล่าวันนี้เอ่ย พี่ตรง
ค่ะ เจ้าค่ะ
ฮะ
อ่านค่ะ
โอเควันนี้เนื้อหาเยอะนิดนึงก็เดี๋ยวถ้ามันไม่ไหวเรื่องเวลาก็ปรับได้เรียนเชิญครับการบำรุงมารดาและการบำรุงบิดาสองข้อนะในตอนเดียวกันเรียนเชิญครับ
11 การบำรุงมารดา 12 การบำรุงบิดา ขยายความมงคลข้อ 11 การบำรุงมารดาเป็นอุดมมงคล และ 12 การบำรุงบิดาเป็นอุดมมงคล ในอรรถกถาท่านแยกการบำรุงมารดาออกจากการบำรุงบิดา เพื่อให้ครบมงคล 38 แต่ความเป็นจริงแล้ว บุตรพึงบำรุงมารดาให้เป็นสุขเท่าเทียมกัน เพราะมารดา บุตรพึงบำรุงมารดาบิดาให้เป็นสุขเท่าเทียมกัน เพราะมารดาบิดาเป็นผู้ให้ชีวิตแก่บุตร ให้บุตรได้มีโอกาสเกิดมาดูโลกนี้ ถ้าปราศจากมารดาบิดาแล้ว บุตรจะมีโอกาสเกิดขึ้นมาดูโลกนี้ได้อย่างไร เพียงเท่านี้ก็นับว่าท่านทั้งสองมีบุญคุณแก่ลูกอย่างล้นเหลือแล้ว ไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงการให้การอุ้มชู อุปการะเลี้ยงดู ป้อนนมป้อนข้าว ป้อนน้ำมาตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ อบรมสั่งสอนให้เป็นคนดี ให้มีการศึกษา มีการงานเป็นหลักฐานช่วยตัวเองได้ บางครั้งก็ยังหาสามีและภรรยาที่เหมาะสมให้ด้วย เพียงเท่านี้ก็นับเป็นพระคุณล้นฟ้า ยากที่ลูกจะตอบแทนคุณได้หมด ยิ่งกว่านั้นบางท่านยังต้องเลี้ยงดูลูกๆ ดูหลานๆ อันเป็นลูกของลูกชายลูกหญิงของท่านอีกด้วย พระพุทธองค์ตรัสว่าการที่บุตรจะตอบแทนบุญคุณของมารดาบิดานั้นไม่ใช่ง่าย คือยากที่จะตอบแทนให้หมดสิ้นได้ หากว่าจะประคองมารดาไว้บนบ่าข้างหนึ่ง ประคองบิดาไว้บนบ่าอีกข้างหนึ่ง ตลอดเวลา100 ปีที่ลูกมีชีวิตอยู่ ปรนนิบัติท่านด้วยความรัก ความเอาใจใส่ ยอมให้มารดาบิดาอุจจาระปัสสาวะบนบ่าทั้งสอง นั่นแหละ ถึงกระนั้นก็ยังไม่ชื่อว่าอันบุตรทำแล้ว หรือทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย หรือแม้บุตรจะสถาปนาตั้งแต่แต่งตั้งมารดาบิดาไว้ในตำแหน่งพระเจ้าจักรพรรดิเป็นใหญ่ในแผ่นดิน บุตรก็ยังไม่ได้ชื่อว่าทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย เพราะมารดาบิดามีอุปการะมากแก่บุตร แต่ถ้าบุตรคนใดได้กระทำมารดาบิดาผู้ไม่ศรัทธาให้มีศรัทธา ไม่มีศีลให้มีศีล ไม่มีจาคะให้มีจาคะ ไม่มีปัญญาให้มีปัญญา การกระทำอย่างนี้เท่านั้นจึงจะได้ชื่อว่าบุตรได้ทำตอบแทนมารดาบิดาแล้วอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสว่ามารดาบิดาเป็นพรหมของบุตร เพราะประกอบด้วยคุณธรรมของพรหมคือเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขา มารดาบิดาเป็นบุรพเทพ คือเป็นเทพก่อนกว่าเทวดาทั้งปวง ก็เทวดาหรือเทพนั้นสามพวกก็คือสมมุติเทพ เทวดาโดยสมมุติได้แก่พระราชาพระราชินีพระโอรสและพระธิดาหนึ่ง อุปัตติ เทพ เทพโดยอุบัติ คือเกิดเป็นเทวดาโดยกำเนิดในเทวโลก6ชั้น มีจาตุมหาราชิกาเป็นต้น กับพรหมโลกอีก20ชั้น รวมเป็น26ชั้น ที่จัดเป็นเทวดาโดยกำเนิดหนึ่ง วิสุทธิเทพ เทวดาผู้บริสุทธิ์หมดจด จากอาสวะกิเลสทั้งปวง ซึ่งได้แก่พระอรหันต์ขีณาสพ พวกเดียวกันอีกหนึ่ง วิสุทธิเทพคือพระอรหันต์นั้นประเสริฐกว่าเทวดาทั้งปวง เพราะปฏิบัติตนเพื่อประโยชน์สุขแก่ชนทั้งปวง เป็นผู้ประกอบด้วยพรหมวิหารสี่ ควรแก่การเคารพสักการะบูชา มารดาบิดาก็เช่นกัน เป็นเทวดาประจำบ้านที่บุตรควรให้ความเคารพสักการะก่อนผู้อื่น ด้วยเหตุนั้นมารดาบิดาจึงชื่อว่าเป็นบูรพเทพหรือบูรพเทวดา คือเป็นเทวดาก่อนกว่าเทวดาทั้งปวง บุตรรู้จักเทพอย่างอื่นได้ ก็เพราะรู้จักบูรพเทพคือมารดาบิดาก่อนนั่นเอง เทวดาประเภทอื่นจึงชื่อว่ามาทีหลังมารดาบิดา มารดาบิดา ชื่อว่าบูรพจารย์ เพราะเป็นครูเป็นอาจารย์ก่อนกว่าครูอาจารย์ทั้งปวง เริ่มแต่ลูกยังเล็ก เริ่มแต่ลูกยังเล็ก ก็สอนให้รู้จักพ่อแม่พี่ป้าน้าอาสิ่งโน้นสิ่งนี้ ชื่อโน้นชื่อนี้ คนโน้นคนนี้ ตลอดจนแนะนำสั่งสอนในสิ่งที่ควรรู้ ควรทำและไม่ควรทำนานาประการ เพราะฉะนั้นมารดาบิดาจึงชื่อว่าบูรพจารย์ อาจารย์คนแรกของลูก มารดาบิดาชื่อว่าอาหุเนยะ บุคคล เป็นบุคคลผู้ควรรับของที่บุตรนำมาให้ แม้จากที่ไกลมีข้าวน้ำ อาหารเครื่องนุ่มห่มเป็นต้น ทั้งนี้เพราะมารดาบิดาเป็นผู้มีอุปการะคุณแก่บุตร มีการให้อาหาร เป็นต้น เป็นผู้มุ่งประโยชน์แก่บุตร เทียบเท่ากับ พระอรหันต์ทั้งหลายกล่าวคือพระอรหันต์ท่านเป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาบูชาเคารพสักการะฉันใด มารดาบิดาก็เป็นผู้ควรแก่ ของที่บุตรนำมาบูชา มาเคารพสักการะฉันนั้น มารดาบิดาจึงเป็นพระอรหันต์ประจำบ้านที่บุตรควรให้การอุปการะเลี้ยงดูด้วยข้าวน้ำเป็นต้น ด้วยเหตุนั้นมารดาบิดาจึงชื่อว่าอาหุเนยะบุคคล บุคคลผู้ควรแก่ ของที่เขาคือบุตรนำมาบูชา นอกจากนั้นพระพุทธเจ้ายังตรัสว่ามารดาบิดาเป็นมิตรในเรือนตน ซึ่งรวมทั้งบิดาด้วย มารดาเป็นมิตรในเรือนตน ซึ่งรวมทั้งบิดาด้วย เพราะมารดาบิดาเป็นคู่คิดของบุตร เป็นที่ปรึกษาของบุตร เป็นที่บำบัดทุกข์ของบุตร ขอเพียงให้บุตรได้ไว้ใจท่านปรึกษาหารือท่านเท่านั้น มารดาบิดาพร้อมอยู่เสมอที่จะช่วยลูกทั้งในด้านความคิดและโภคทรัพย์ หากเกินกำลังของท่าน ท่านก็เสาะหาผู้ที่มีกำลังกว่าให้ช่วยแทน ท่านไม่เคยทอดทิ้งลูกแม้ในยามยาก ท่านจึงเป็นมิตรแท้ของลูกยิ่งกว่ามิตรคนใด มารดาบิดาจึงเป็นผู้มีอุปการะมาก หากหาผู้เสมอเหมือนมิได้ เป็นผู้สมควรที่ลูกๆจะได้อุปการะตอบแทนคุณ ท่านจนถึงที่สุดโดยเฉพาะในเวลาแก่เฒ่า ดูแลเอาใจใส่รักษาพยาบาลท่าน ในยามเจ็บป่วย แม้ท่านล่วงลับไปแล้ว ก็ยังเพิ่มบุญให้ด้วยการทำ อุทิศ การทำบุญอุทิศให้ท่าน ได้ชื่นชมอนุโมทนา การเลี้ยงดูมารดาบิดาตลอดจนตอบแทนคุณท่าน โดยประการอื่นมีการช่วยทำกิจกรรมงานแทนท่าน ด้วยรักษาวงศ์ตระกูลไว้ให้ดี ประพฤติตนให้สมควรที่จะรับทรัพย์มรดกต่อจากท่าน ตลอดจน ทำบุญอุทิศไปให้ท่านเมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว เหล่านี้ล้วนเป็นหน้าที่ของบุตรที่ดี และ ที่บุตรที่ดี จะพึงกระทำต่อมารดาบิดา บุตรคนใดทำได้อย่างนี้บุตรคนนั้นชื่อว่าได้ตอบแทนคุณมารดาบิดา ที่ท่าน ให้ชีวิตมาจัดเป็นกตัญญูกตเวทีบุตร ผู้หาได้ยากในโลก และเป็น ผู้ที่บัณฑิตทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นสรรเสริญ แม้ละโลกนี้ไปแล้วก็ย่อมบันเทิงในสวรรค์ ลูกที่ดูแลเลี้ยงดูมารดาบิดาด้วยความรัก ความเมตตากตัญญูกตเวทีย่อมได้รับผลที่น่าพอใจทั้ง ในโลกนี้และโลกหน้าฉันใด ลูกที่ประพฤติ ผิดในมารดาบิดาก็ย่อมได้รับผลที่ตรงกันข้าม ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าฉันนั้น คือเป็น ผู้ถูกนินทาในโลกนี้ เป็นผู้เกิดใน อบายในโลกหน้า ยิ่งทำผิดร้ายแรงแก่ถึงกับฆ่ามารดาบิดา ยิ่งโทษหนักมาก เทียบเท่ากับฆ่าพระอรหันต์ทีเดียว เพราะการฆ่าพระอรหันต์เป็นอนันตริยกรรม ให้ผลนำเกิดในอเวจีนรกทันทีที่ตายลง ฉันใดการฆ่ามารดาบิดาก็จัดเป็นอนันตริยกรรม ที่ให้ผลนำเกิดในอเวจีนรก ทันทีที่ตายลงฉันนั้น ไม่มีกรรมอื่นจะสามารถแซงให้ผลก่อนได้ แม้จะสำนึกผิด และทำกุศลมหาศาลเพื่อทดแทนความผิดนั้น ก็ไม่อาจปิดกั้นอนันตริยกรรม ที่จะให้ผลก่อนได้
เจริญพร
การเลี้ยงดูมานาน
พี่ตรงประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะไม่ได้นั่งสมาธิกันก็คงจะเป็นวันพรุ่งนี้ที่จะอ่านต่อเนาะข้อความการเลี้ยง ดูบิดามารดานะครับ ขอบคุณมาก
ค่ะ
มีอะไรใครจะพูดอะไรเสริมไหมครับถ้าไม่มีเราจะได้ปฏิบัติธรรมกันเลย มีเนาะ เจริญพร อุทิศส่วนกุศลเนาะ Idaṃ no puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ dema. ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆ ท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอมีความสุขนี้ขึ้นไป ด้วยกัน ทุกท่านทุกคน ทุกตนเทอญ สาธุขอมีความสุขทุกท่าน